พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังห้องประชุมศักรินทร์ภักดีชั้น 3 อาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สภากาชาดไทย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ประจำปีการศึกษา 2565 ในระดับปริญญาโท 5 คน และระดับปริญญาตรี 195 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ย่อมมุ่งหวังที่จะออกไปประกอบวิชาชีพให้ประสบความสำเร็จ เพื่อสร้างความเจริญมั่นคงในชีวิต วิชาชีพพยาบาลนั้นมีความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนในสังคมอย่างมาก บัณฑิตต้องมีความมุ่งมั่นที่จะใช้วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา ในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนดำรงชีวิตได้ตามศักยภาพ ดูแลผู้ที่เจ็บป่วย ตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วย ให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุด การที่จะปฏิบัติงานให้สมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพพยาบาล จึงต้องปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรม และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ทั้งต้องพัฒนาความสามารถทางวิชาการ ทักษะทางสังคม และความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยี ตลอดจนรู้จักวิธีที่จะประสานความร่วมมือกับสหสาขาวิชาชีพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย นอกจากบัณฑิตแต่ละคนจะต้องสร้างความเจริญมั่นคง และความสำเร็จในวิชาชีพให้แก่ตนเองแล้ว ยังมีหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมด้วย จึงขอให้ทุกคนร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความเสียสละอุทิศตนเพื่อส่วนรวม และดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หากบัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปยึดถือปฏิบัติ แต่ละคนก็จะสามารถดำเนินชีวิต และประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความเจริญก้าวหน้า ทั้งเป็นผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม และชาติบ้านเมือง สมกับที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ และประเทศชาติก็จะมีความวัฒนาถาวรสืบไป